ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพลบิมนะครับ วันนี้พลบิมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผม มะม่วงที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ 21 กันยายนนะครับผม แปลงนี้เป็นแปลงมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองทั้งหมดนะครับ มีจำนวน 4 ไร่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชมกันนะครับผม ผลออกมาจะเป็นยังไง ตามน้องบีมไปครับไปครับ นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ผ่านมา 1 อาทิตย์นะฮะนับตั้งแต่วันที่ดึงนะครับผม เริ่มแทงเดือยไก่ออกมาให้เห็นแล้วนะครับผม นี่ฮะ ทุกช่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะเริ่ม เปิดตานะครับผม นะแทงเดือยไก่ให้เห็นนะฮะเนี่ยหลายๆช่อเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ โอเคครับผม ทำการดึงไปเมื่อวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆช่วงนั้นก็ฝนชุกครับ แต่ก็อาศัยนะครับเพื่อนๆช่วงที่ ฝนหยุดนะครับ ก็ทำการ มาดึงช่อนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้ตอนนี้ลมแรงนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ส่วนนี้รอจนใบแก่จัดดีเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ หาวันดีๆนะครับผม วันที่ไม่มีฝนนะฮะ แล้วเราก็มาทำการดึงนะครับผมเนี่ยผลที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยฮะ นี่ครับผม เปิดตาดอกนะครับแทงเดือยไก่ให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วนะฮะทางนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆนะฮะ แบบนี้เลยครับ ครับตอนนี้พ่อน้องบีมก็ทำการดึงไป3แปลงแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ไล่กันมานะครับ ตั้งแต่วันที่ 25 สิงหาคมนะครับผม แปลงแรกนะครับผมแปลงที่2ก็ วันที่ 11 กันยายนนะครับแล้วก็มาแปลงนี้นะครับเพื่อนๆก็คือวันที่ 21 กันยายนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆผลที่ได้นะครับ ถือว่าประสบผลสำเร็จนะฮะ ในการบำรุงดูแลรักษา ถึงเวลาพร้อมดึงเราก็ทำการดึงนะครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆนะฮะ ทุกช่อเลยครับ นะฮะ นี่คือ ช่อดอกระยะแทงเดือยไก่นะครับเพื่อนๆเนี่ยติดทุกช่อครับ แบบนี้ก็ตาดอกเขาเริ่มเปิดแล้วนะครับเพื่อนๆแบบนี้ฮะ สังเกตได้เลยนะครับแบบนี้ก็ แทงช่อนะครับ เดี๋ยวพ่อน้องอิมจะ ทำ ประวัติไว้นะครับเป็นระยะระยะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม จะทำคลิปวิดีโอนะฮะ ว่าดึงวันไหนบ้างนะฮะแล้วก็ไปถึงไหนแล้วนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็หลักสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ดึงเมื่อพร้อมนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาดึงแล้วเรา ดึงตามเขานะครับเพื่อนๆอย่างนั้น ผลออกมาจะได้ ไม่เต็มร้อยนะครับผม เราดึงเมื่อพร้อม มะม่วงเราพร้อมสวนเราพร้อมดีกว่านะครับเพื่อนๆแบบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผม ก็เรากำหนดระยะ มะม่วงพร้อมนะครับอากาศดีนะฮะ ฟ้าโปร่งใสนะครับผมทำการดึงนะฮะผลที่ได้ก็ออกมาอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงพ่อน้องอิมจะ คอยอัปเดตนะฮะ มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองแปลงนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องอิมกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะกด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้พ่อน้องอิมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พ่อน้องอิมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ